สวัสดีครับก็อยู่กับช่องทศกัณฐ์รามสูรนะครับเนาะก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะ เตี๋ยวน้ำตกแซ่บๆน้ำกันได้จ้าเด้อ นี่คือน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
มันเป็นเวลาสากลตั้งไงก็ตั้งไม่ได้มันเป็นเวลาอย่างนี้สากลแล้วมันมาจากจีน
ไม่ถ้าเราถ้าเราเข้าเข้าใจแล้วว่ามันก็ไม่มีปัญหาหรอก
ใช่ก็เข้าใจไงเราก็ดูตามเวลา ให้ผลบอกบริษัทนี้เออซื้อให้ตองเป็นโอ้ยเป็นปีไม่พังอันเนี้ยมันมาจากจีนบริษัทมันอะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
มันกันน้ำไง ตัวสั่งมันเรือนดำเนี่ยเสียไปกดผิดเป็นเรือนเรือนเงิน แต่ก็สวยดี
แล้วแล้วที่ว่าเรือละสามพันล่ะ ไปไหนแล้ว
ฮะ
เรือละสามพันลูกค้าให้อ่ะ
ฉันทิ้งไปแล้ว ก็วันนี้นี่ที่เก็บไปซ่อมอะไรในการที่ตายไปต้องเก็บทิ้งเลยและไอเรือที่ผลซื้อให้น่ะเจ็ดร้อยน่ะ
อะไร แล้วก็ว่า
ที่เก็บไปทำอ่ะได้ทำหมดไปหลายร้อยนั่นก็ ไม่เดินตรงไม่เดี๋ยวไปทิ้งมัน
จะไปทิ้งทำไม
ไม่อะตรงไหนกาถ้าตายแล้วให้ทิ้งไม่ใช้ถ้ามันตายแล้วคือทิ้งเลย เดินอ่ะทิ้งเลย จะไว้ทำไม เอาเอากดไม่กดแล้วไม่ก็ไม่นะโอเค ไม่ถึงไม่ได้กด เดี๋ยวกันเหมานะกดนะ
ของผมเอาแค่สะดุ้งสะดุ้งพอแล้วไม่ต้องเอา
พอนะ
อะไรเยอะแยะ
เออจะได้จบจบ
เอาง่ายๆ
เอาเอากี่ไม้ นี่อันนี้จะเหมา เปิดได้แล้วเสร็จแล้วจะทำคนแค่นั้น ก็มัน
อืม อุ้ย
ไม้ไม้
อุ้ย ล่วง
เราก็ชอบอย่างนี้เนี่ยบางคนเขาชอบแบบรุ่นซี แต่เราชอบไม่ค่อยดีหรอก
โอ้โห ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
นะ ก็มีใครขาย
เอาพี่น้องมา แซ่บน้ำกัน
ก่อนที่เราขายได้เลยอ่ะ
หมูปิ้งก็จะหมดละ
ไม่ได้เอาไม่ไหวแต่ก่อนขาย
ที่เหลือ ทศกัณฐ์รามสูรเหมา
ถึง ถึงประมาณตีสี่ตีห้าแต่มันดึกการที่การมีมีเราอยู่คนเดียวมีเราอยู่กับแม่มันก็วังเวงอ่ะมันก็ลูกค้าแบบวัยรุ่น
ทศกัณฐ์เหมา
ก็คนทำงานแท็กซี่อะไรเงี้ย ก่อนขายเที่ยงคืน นี่แม่เขาไม่ไหวเลยหันมาขายเร็วไม่พักเลย โอ้ แล้วอันตรายไม่มีใครยามวิกาลประกันไม่เสียแล้ว
ปกติหมดแล้วนั้นเนี่ย
แล้วไม่ผู้ชายนอนกันหมดไงผู้ชายมีแต่นอนแต่เราอะอยู่กับแม่ โอเคสบ้าบ้างก่อนอ่ะเดิน เขาซื้อตั๋วด้วยค่ะเราก็กลัวเอามาแล้วก็เลยที่บ้านทิ้งแม่
ผู้ชายบ้านผู้ชายบ้านนี้อ่อนแอ
เออแม่งไม่ได้เรื่องเลยเราก็ไม่ได้เราในความฝันแม่งเลยแต่บางที มีนะแต่ใจใส่ไม่ได้ทุกคน อ๋อเนี่ยแต่ก็เรียกมันเราตายก่อนแล้ว เราก็ต้องลุยตัวเองก่อน สู้เพื่อตัวเองก่อนดีกว่าไปไปถึงมันเราก็ซ้ำอีกก่อนแล้วกัน น่าย่างเราจะมีถึง
ข้าวเหนียวเลยเยอะไหมอ่ะ
สามสี่ห่อ ก็พอดีหยิบพอดี
เอามีกับก๋วยเตี๋ยวหน่อยเดียว เอามากินกับก๋วยเตี๋ยวนะ
แปดห้าตอนสิบห้าบาทนะหาเหรียญหาเหรียญบาทเลย
ที่เหลือเราเหมา
ไม่อิ่มกินเยอะไม่อิ่ม
กินก๋วยเตี๋ยวไม่เคยอิ่มครับ
ยังกับพี่ธเนศอ่ะอย่างนั้นเนี่ย
ก็ต้องมากินข้าวที่บ้านอยู่ดี มา ขอข้าวเหนียวหน่อย เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งมาเลยนะ พริกสดทอด
คือไหนใส่จะได้เอานี่ใส่ถ้วย ใส่ก็ไม่ใส่ก็บอก ไม่ก็บอก
พอแล้ว พอแล้วเอาแค่สะดุ้งสะดุ้งพอ แล้วเธอกินด้วยปะล่ะ
กินค่ะ ขอกัน
พี่เล็กมีคิวปะเนี่ย
นี่ไงเหมาหมดแล้วเนี่ย
ไหนอะ
ไปเหมา เหมาหมดแล้ว เหมาเรียบเหมาเรียบร้อย
โอ้ย
ก็คิวกินข้าวเหนียวไหมล่ะ
ไม่เอา
จะแบ่งไหมล่ะ
กินข้าวเหนียวอะไรอะ
จะแบ่งไหมล่ะสี่ห้าไม้ไหมล่ะแบ่งไหมล่ะ
จะเอาไหมล่ะแบ่งได้
ไม่เจเอาแค่สามไม้เจกินไม่ค่อยลงเจเหนื่อย
เอออันนี้ มันสามไม้ก็ก๋วยเตี๋ยวห่อหนึ่งก็ได้เนี่ย
ได้ได้ปะโอ้ดูไม่ไม่เอามันมากนะพี่เล็ก
นี่ไม่ไหม้นะพี่ยังไม่ไหม้ไม่ไหม้ พี่เลยชิมไม่เลยแบบไม่ไหม้
อะไร พี่กันเขาเหมาเขากินทีนึงเป็นสิบไม้เลยเหรอ
โอ้ยมันกินคนเดียวมันกินประมาณนั้นแหละ เราเราก็อยากขายใครเหมาแล้วขายหมดละค่ะได้ตังค์
พี่เล็กไม่ต้องมานี่
เราจะรออะไรนะจ๊ะ ฮะ
นี่มานี่เอาข้าวเหนียวด้วยเออ
ข้าวเหนียวไหม เราจะรออะไรอ่ะเราก็เอาเถอะมันได้ตังค์เรารีบขาย
เออ ได้ตังค์แล้ว
เออใครมานั่งรออยู่ไม่เอามันมากเหรอ
กินกินคนเดียวกี่ไม้นะ
ไม่มาเองสิบไม้
สิบไม้อ่ะ ทานเลยทานเลยค่ะ เหนื่อยอ่ะมันมันกินอะไรไม่ค่อยลงแต่มันหิวอ่ะปวดหัวแล้วเนี่ย
นี่อยู่กับแม่กินต้มยำสั่งต้มยำมาร้อยกินทั้งวันต้มน้ำเป็นร้อย
ครับอ่ะ ไม่เอา
เดี๋ยวบอกลูกค้าโทรมาสั่งนะ
ค่ะ
ขายแบบถล่มทลายเลยอ่ะ
อร่อยนะว่า แต่ยังไม่ได้กิน มีแต่ข้าวเหนียว ข้าวเปล่าไม่มี เอ๊ะหลงไม่รู้ข้างข้างในมีข้าวเปล่าไหมมีไหมไม่มีซื้อร้านเข้ามาเลยโอเค ยังเหลือแค่นี้ไหม เออ เอา เอาข้าวเหนียวสามสิบบาทได้ไหม หมูไหม ไหม
ว่าจะกินหมูซะหน่อยไม่ไม่หมูให้หมูให้กินแล้ว
ไหม
อุตส่าห์เหมาแล้วเนี่ย
อ่าไม่ใช่คนหลอกไม่คนหลอกไม่เป็นหลอก
อุตส่าห์เหมาแล้วนะเนี่ย
ที่เหลือ มันสามไม้ สามไม้ ไม้ ไม้ ข้าวเหนียว ของกลับถึงสามสิบบาทไม่พอนะ ไม่ไม่ถึงว่าตัวเองเลย มีอยู่สี่ห่อเอง สี่ห่อ แต่ไม่เหลือห่อนี้มันตันกินพอแล้วก่อนหมดพอดีแค่นี้หมดพอดี
ข้าวเหนียวก็ไม่ได้กิน
ร้อย เหลือหมูไว้สามไม้เลย ลูกค้าไม่สั่ง บอกแล้ว
บอกเข้าไปข้าวเหนียวจิ้มน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
เทหมดแล้ว
หมดแล้วครับ ของเขาดีจริงๆ หมดแล้ว
อยากกินสามไม้พอแล้วจบ
เอ้ยนี่นี่นี่เอาให้สามไม้ดิ
อ่ะ อ่ะหมดไม่เหลือไม่พอแล้วอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะ
เจ๊จะไม่เอาอ่ะ
ไปเอาแล้วกินเย็นเรียบร้อยแล้วมัดไปเนี่ยจบ
หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดเกลี้ยง หมดแล้วหมดแล้ว หมดจริงๆ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดหัวใจกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ทศกัณฐ์รามสูรด้วยนะครับผม
ต้มยำเราก็กินต้มยำ
ขอบคุณครับ